จ้า สวัสดีจ้า ยายไหวพาแซ่บ วันนี้ย่างบักเขือเด้อ บักเขือสวนน่ะ จะแม่นงาม อันมันเป็นพันธุ์พี่น้อง พันธุ์ปัง พันธุ์ก่ำ อันพันธุ์นึ่งพันธุ์ขาว อันทั้งแซ่บคือกัน ยายไหวอีย่างไว้ เพราะว่ามันมีไฟนี่เด้อ จิ้มเด้อ คันเฮาย่างน่ะ เฮาแทงแด่ เพราะว่าหยัง อาศัยให้มันออก บ่เบ่ง บ่แตกใส่เฮาอะจ้ะ เวลาเฮาย่างน่ะ ให้มันบ่ได้แตกใส่เฮา คันมะเขือป้อมมันแม่จี่เอา อันนี้มะเขือยาวแล้วเฮาย่างเนี่ย ภาษาแม่หั้นว่าย่าง <laughs> ย่างกินกับผักก็ได้ อันย่างกินแต่มันนะเด้ หอมแดงข่างไว้พร้อมโลดจ้ะ พวกมีไฟจ้ะพี่น้องนะ อันมันจะหอมเนี่ย อันย่างไปนำไว้ เพราะว่าพวกมีไฟ อันมันแปรได้หลายอย่าง บักเขือนี่เฮานะ อันใส่ผัดก็ได้ อันผัดใส่หมูนะ สามชั้นนะ โอ้ย แซ่บ อันให้มันออกหวานน้อยแด่ จักหน้อยแด่ อันผัดมะเขือยาวนะ มันอร่อย แล้วก็ใส่ป่นธรรมชาติก็ได้ แล้วก็ป่นใส่น้ำปลาแดก บ่ต้องใส่เนื้อใส่หยังนะ มันได้แซ่บคือกัน มันแม่นนั้นหั้น เฮาย่างสิแล้วก็ลอกเฮ็ดผักกับก็ได้ เฮ็ดคือผักกับป่นกับหยังก็ซะพี่น้องค่ะ ล่ะ มันพริกเอาซะ มันพริกมัน มะเขือเนี่ย มันพริกมันเอา ที่ว่าบักเขือป้อมมันแท้แม่น บักเขือป้อมนะ เฮาจี่โลดอันนั้นนะ เพราะว่ามันต้องการไฟแฮง อันนี้หั้นค่อยย่างนะ แล้วเฮาก็ลอกกาบเอา จะแม่นอัน พออยู่พอกินไป เบิ่งไม้อันโยคะยายไหวไป ไม้อันยาง มันหักอยู่นำไฮ่น่ะ ยายไหวเก็บมาพร้อม <laughs> เอามา พุ้นน่ะ อันไม้ยางเฮาน่ะพี่น้อง เอามาได้ประโยชน์เด้อ อ้อยฟืนอ้อยไฟ หรือหยังอย่างเสียดี เฮาเก็บไว้ยามมันหักนะ แล้วก็ผ่าไว้ซะ ยามเฮาต้องการเร็วหั้น มันก็ทันพี่น้องจ้ะ นี่ เฮาผ่าอ้อยไว้ ถืกแท้ โอ้ย ไปดังไฟแด่ มันบ่มีไม้อ้อยสิ้นก่อนี่ เฮาผ่าจังซี่ละ ไว้แล้วอย่าให้ฝนถึงเด้อ มันดูดฝนเนี่ย เอาไว้เข้าฮ่ม บัดนี้ยามเฮาต้องการเร็ว หรือฟ้าว หรือหยังนี่หั้น เอาใส่แท้ อันอ้อยไฟแล้วก็เอาถ่านใส่นะ บ่โดนกาเหลวพี่น้อง ทันใจ อันนี้ล่ะ ไม้ยาง อันอยู่ ไม้ยางที่เฮาปลูกนะ ที่ง่ามันหักมันหยังนะ ได้ประโยชน์ แล้วก็ลุกคือน้ำมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย เก็บไว้แล้วเด้อ คันพี่น้องมีนะเด้อ หักใส่กระสอบไว้ หักใส่กระสอบไว้ เด็ด ยายไหวมันพริก มันพริกก็ซะ แล้วก็ลอกกับใดเนี่ย มันจะอร่อย มันหวาน พี่น้อง นี่ อันนี้เฮาก็ว่าง เฮาก็จับๆ เบิ่งว่ามันอ่อน จั่งซี้ก็เอาโลดเอาซะ นี่ ถางไว้นะ ความมีไฟ ความมีไฟแล้วเฮาก็เฮ็ดไว้ซะ มันไฟ อาศัยไฟเฮาได้ประโยชน์หลายอย่าง เพราะว่าเฮามอดไปแล้วมันก็นั้นไป นี่ ยังบ่ทันเป็นตาเอาดีอันเนี้ย เฮาบีบเบิ่งนะจ๊ะนี่ โอ้ อันนี้อ่อนแล้ว สิก็เอาโลดซะ อันเฮาหมั่นเบิ่งเอาว่าตัวใดมันอ่อน ตัวใดหม่องใดมันบ่ถืกไฟอะซะ เฮาก็เบิ่ง ตัวใดถืกไฟแล้วก็ นี่ คั่วเบิดแล้วเนี่ย เนี่ย คั่วเบิดแล้วนี่ บีบไปสิมันอ่อนแล้วเนี่ย แล้วก็เอาไว้จ้ะพี่น้อง จ้ะ อาหารกินง่าย คันเว้าพื้นเฮาแท้ ผู้ในเมืองแท้เขาเจ้าเพิ่นก็อบเอา ลูกมีเตาอบนะ อันอบไฟฟ้าอบหยังนะ เตาไฟฟ้านะ แล้วก็หั่ง อันนี้แม่พื้นบ้าน ชีวิตพื้นบ้านเฮาจ้า จับเบิ่งมันอ่อนแล้ว อ่อนแล้ว โอ้ นี่สุกเหลว ถ่านเฮาก็กาดีดีพี่น้อง จ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ ยายไหวพาแซ่บ ป่นบักเขือยาว จ้า